เอ๊ะ ที่นี่นี่มันเรือนของแม่หญิงเพรสซี่นี่นาเห็นแม่หญิงเพรสซี่อยู่หรือเปล่าจ๊ะข้าขอเข้าไปก่อนแล้วนะ เอ๊ะได้ยินเสียงแว่วๆอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ แม่หญิงเพรสซี่อยู่หรือเปล่าจ๊ะแม่หญิงเพรสซี่ แม่หญิงเพรสซี่อยู่หรือเปล่าเออทางนี้นี่นะเอ้ยเอ้าแม่หญิงแพทริเซีย มาเรือนข้าเร็วจัง อ้าวแม่หญิงแพทซี่ อ๋อแม่หญิงแพทริเซียนี่เองข้าพูดผิดนะ ทำไมท่านมาเรือนข้าเร็วจัง เชิญทางนี้เลยนะ นี่ก็คือ ห้องของเจ้า ลองมาชมห้องดูก่อนไหมเผื่อจะชอบ ไม่แน่เดี๋ยวก็เปลี่ยนห้องได้นะ เออโอเคจ้ะแม่หญิงแพทซี่ หลบสิบ่าวเกะกะไหน ฉันขอลองไปดูก่อนนะ ห้องนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะแม่หญิงแพทซี่งั้นข้าเอาห้องนี้เลยละกัน โอเคเลยแม่หญิงแพทริเซีย งั้นข้าไม่กลัวแล้วนะ ไปก่อนแล้วนะจ๊ะ ไปสิ เออ บ่าวไปกัน เอ๊ะข้าชักเริ่มหิวแล้วได้ยินแว่วๆว่าแม่หญิงแพทซี่ไปที่ตลาดนี่น่ะ เอ๊ะดูซิว่าแม่ครัวเนี่ยทำอะไรกินบ้าง โอ๊ย โอ๊ย นี่แม่ครัวทำส้มตำให้ฉันกินหน่อยสิได้ค่ะ แม่หญิงแพทริเซีย โอเค เดี๋ยวฉันไปนั่งรอแล้วกันนะ เร็วๆตำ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 โอเค เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟดีกว่า นี่ค่ะ คุณหญิงแพทริเซีย โอเคนะจ๊ะงั้นฉันขอกินก่อนละกันนะ รสชาติใช้ได้ รสชาติดีนะเนี่ย อะไรแม่หญิงแพทซี่จะกลับมาเนี่ย ฮ่า ในที่สุดข้าก็เดินทางมาถึงตลาด เอ๊ะร้านนี้ก็คงขายปลาสินะ แต่ข้ามาซื้อผัก สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า คุณแม่ค้าโครงกระดูก ข้าเอาแอปเปิลเขียว5ลูก แอปเปิลแดง5ลูกและกล้วย2ลูกจ้า ได้จ้ะแม่หญิงพิซซี่ เอิ่มข้ามีนามว่าแพสซี่นะ โอเค ส่งมาเร็วๆนะย่าจ๋าขอใส่ถุงแป๊บหนึ่งนะจ๊ะจ้าคุณหญิงแพสซี่ โอเค ขอบคุณนะ เราไปก่อนแล้วนะ ตึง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  ลาลาลาในที่สุดก็กลับมาถึงปราสาท Mei Ying Patricia เรามาถึงแล้วนะ วันนี้เราซื้อไอ้นี่มาให้ เป็นแอปเปิลสีเขียวที่เจ้าชอบทานยังไงล่ะ โอ้ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะแพทซี่ไหนๆวันนี้ก็เป็นเวลายามเย็นแล้ว เดี๋ยวเจ้ากับข้าเนี่ย ไปรีบไปอาบน้ำแล้วก็นอนกันเถอะ โอเคจ้ะ ห้องน้ำอยู่ข้างบนนะ เจ้าไปได้เลย โอเคจ้ะแม่หญิง ข้าไปก่อนนะ เอ๊ะ นี่ก็ใกล้จะเย็นแล้วนี่นาข้าขอมาหาสมุดอ่านก่อนละกัน เอ๊ะ ตรงนี้มีสมุดให้อ่านไหมนะ เล่มนี้ไม่ค่อยสนใจแฮะ เล่มนี้นี่ไง ไหนดูซิ เอ๊ะ เนื้อเรื่องก็ใช้ได้เลยนี่นาไหนลองอ่านต่อไปสิ เย้ โอเค จบแล้วจะทำอย่างไรเช่นใดกันนะ ข้าขอไปสำรวจห้องก่อนนะคะ อุ๊ย อันนี้เป็นคุกใต้ดินเหรอ ข้าไม่เคยเห็นนี่คือขวานผู้ใดกันเนี่ย ข้าเอาไปทิ้งดีกว่าอ๋ออยู่ที่นี่กับแม่หญิงแพทริเซียก็ดีเหมือนกันนะ ไหนดูแม่หญิงแพทริเซียซิไปหลับหรือยัง แม่หญิงแพทริเซีย หลับหรือยังจ๊ะ เอ๊ะ หลับไปแล้วนี่หลับเร็วจังเลยนะ ข้าไม่กวนแล้วล่ะ งั้นสำหรับวันนี้ ข้าแม่หญิงแพสตี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ บ๊ายบายนะคะ